สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องขายินดีต้อนรับนะคะ พี่น้องทั่วโลกอันเป็นที่รักเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้อง ดูแดดมันแรงพี่น้อง Khawnorkna มาทักทายตอนเช้าๆเดี๋ยวจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกับพี่น้องค่ะ จะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อของ <laughs> ซื้อของหน่อยนึง ไปดูในซุปเปอร์มาร์เก็ตกับพี่น้องแพงมากเลยนะตอนนี้แพงแพงแพงทุกอย่างเลยกับพี่น้อง ไปกันกับพี่น้องค่ะ พี่บ่าว wat praten spreken
Yes, I'm uh, fit.
Kom nog dichtbij.
Uh, I'm uh, fitnessing now, doing push-ups. So uh, <laughs> I have to go on. <laughs>
โอเค พี่บ่าวจะพูดด้วยกับพี่น้องค่ะ
Ja,
Kom
moet push-up doen, moet verder.
อ๋อ <laughs> Kom nog dichtbij. <laughs> โอเค Nog spreken.
Nou,
<laughs>
niet meer nu.
Smile.
Smile verken dit camera weer.
<laughs> ทางเดินซุปเปอร์มาร์เก็ต ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะพี่น้องอุ้ยตายตายตาย อยากให้ละลายเร็วๆเลยเนี่ย ใกล้ๆบ้านนี่เลยค่ะ เบื่อแล้วหิมะเนี่ย ละลายละลายไปเถอะ เดินกลับบ้านเดินไปเดินกลับลำบากดูของที่พี่น้องแพงมากๆเลยเมื่อก่อนหัวปลีฝรั่งนี่แปดสิบเซนต์ ตอนนี้ขึ้นเป็นหนึ่งห้าเก้าค่ะพี่น้องค่ะดูสิ แพงทุกอย่างเลย สองสี่เก้า คนไม่รู้จะกินอะไรกันแล้ว สามยูโรนะ กะหล่ำดาว ดูสิแพงแพงเมื่อก่อนยังไม่ถึงหนึ่งยูโรเลย นี่ หัวกะหล่ำสีขาวสามยูโรค่ะพี่น้อง แพงมากเลยอ่ะ บรอกโคลี หนึ่งจุด เจ็ดเก้า โอ้ตายตายตายของก็ไม่ค่อยมี ดูสตรอเบอรี่สิพี่น้องห้ายูโร เป็นไปได้ไง เมื่อก่อนหนึ่งห้าสิบนะสตรอเบอรี่อย่างนี้ ห้ายูโรอ่ะพี่น้องดูสิ ราคาของขึ้นนะแบบว่าเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะพี่น้อง ดูสับปะรด สองยูโรอก อกเก้า สองยูโรอกเก้าสับปะรดแพงมากเลยอ่ะ เมื่อก่อนหนึ่งยูโรค่ะ ต้องคิดดีๆแล้วว่าจะกินอะไรนะ พูดถึงตอนนี้เห็นของลดราคาก็ซื้อไปแหละพี่น้องส้ม ส้มลด จากสองยูโรสี่เก้าเป็นหนึ่งยูโรยี่สิบเก้า ก็ซื้อไปแหละตอนลดอย่างนี้ เนื้อไก่แปดร้อยกรัม แพ็คละเก้ายูโรค่ะ นี้ห้ายูโรสี่ร้อยกรัม หมูสามชั้น
Em lấy gói này làm gì cho nó nhỉ? Đi làm em em chạy hoặc là ăn bữa thì chị mua cái này á. Không không, chị nghĩ chị nhận bò đi rồi. Bò tốt cho chị hơn chứ.
ทำที่เป็นก้อนค่ะพี่น้องค่ะ แพงมากเลย โอ้ตายแล้ว ของขึ้น ได้มาแค่นี้เลยค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ พรุ่งนี้ไก่นี้ไปทำอาหารบ้านแม่ค่ะ ไปหาแม่ของพี่บ่าว ผัดมงผัดหมี่ นี่ ได้มาแพงแพง ส้ม ส้มสอง สองเนี่ย ลด ทั้งหมดสามสอง สามสองยูโรหกสิบห้าเซนหกสิบหก โอ้ยตายแล้ว นี่อยู่ยังไงอะชีวิตเนาะ แค่นี้เอง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะชีวิต แพงมากที่เนเธอร์แลนด์ แฟชั่นชุดยาวค่ะ <laughs> อบอุ่นในบ้านค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ยาวเสื้อยาว
Oh.
เอสมากเลย
Ja, bedankt.
<laughs> What you eat?
Hamburger.
<laughs>
Met uh, potato.
กินของทอด
But but uh, I eat a little bit uh, crab. Crab. <laughs> I don't know what is the name in uh, English. Crab.
I think.
<laughs> กินของทอดอีกแล้วค่ะพี่น้องพี่บ่าว ข้าวนกนาขี้เกียจทำ ข้าวก้อยทำพรุ่งนี้วันนี้ไม่ทำค่ะ ข้าวนกนาก็กิน ข้าวกับน้ำพริกไปกับพี่น้องมีอะไรก็กินในนั้นกินเล็กๆน้อยๆก็พอนะ กินพอมีประโยชน์นะคะพี่น้องค่ะ อร่อยไหม
Ja,
อร่อย
maar ja, is wel อร่อย hoor. Wel อร่อย
อร่อย นั่งดื่มไม่กินค่ะ
Easy. Easy eat.
Easy eat. อากาศหน้าหนาวปีนี้ค่ะพี่น้องอากาศหน้าหนาวไม่ดีเลยที่เนเธอร์แลนด์อะ ลมบางทีก็ลมแรงพายุเข้า เอ่อไปใต้ต้นไปในป่าไม่ได้ เอ่อ นี่อันนี้ก็หิมะตก บางทีก็ฝนตกปีนี้อากาศไม่ดีเลยหน้าหนาวค่ะเอ่อ ตามจริงนะเข้านกนาไปเดินทะเลหน้าหนาวตั้งหลายรอบแล้วป่านี้น่ะ นี่ไม่ได้ไปเดินเลยลมแรง หน้าหนาวเอาไปเดินที่ชายหาดริมทะเลยี่สิบกิโลอากาศดีดีค่ะพี่น้องถ้าถ้ามันไม่ลมไม่แรงนะ เวลาหนาวลบสองอะไรอย่างเงี้ยลบสองแล้วลมไม่แรงแล้วมีแดดอ่ะจะดีมากเลยแต่ไม่มีเลยปีนี้ไม่มีค่ะพี่น้องอากาศยังไงก็ไม่รู้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วตั้งเดือนธันวาแล้วอากาศไม่ดีค่ะปีนี้ โต๊ะเผ็ดเวียนี่พูดดิเดีย
Oh, beetje fris, ja.
อืม
Little bit cold and uh, strange uh, storm, St- storm and rain.
น่าเบื่อ อากาศน่าเบื่อค่ะพี่น้องไม่ดีเลย เนี่ยวันวันวันเสาร์เหมือนวันหยุดอย่างนี้ก็ไปไม่รู้จะไปไหนพี่น้องแบบว่ามัน อากาศไม่ดีปีนี้หน้าหนาวบางปีอากาศดีมากเลยหน้าหนาวอะแบบได้เดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยหน้าหนาวตามจริงหน้าหนาวต้องเดินเยอะอะเนาะมันมันจะได้ เอ่อสุขภาพดี
Mm.
กันนิดวันเดินเดินดีเดียว
Nee, but uh, hopefully it's nice weather in the summer in uh, Paris
อ๋อ
for the Olympic Games to uh, support uh, Thailand Taekwondo and boxing.
อื ก็บอกว่าก็บอกว่าเดี๋ยวปีนี้ไปปารีสไปดูโอลิมปิกเกมไปเชียร์ทีมไทย ไทควันโด ไทควันโด and what not
Boksen.
boxing
<laughs>
<laughs> boxing อย่า boxing ไทย boxing ผู้หญิงอะค่ะ ไทควันโดผู้หญิงน้องคนนั้นเขาก็เป็นแชมป์โลกนะสี่ปีก่อนนะพี่น้อง แล้วก็นกนาก็กับพี่บ่าวก็ได้ซื้อบัตรเข้าไปดูได้บัตรเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องกาเดี๋ยวปีนี้โอลิมปิก เอ่อ welke maand เอ่อ
Juli, augustus.
อ๋อเดือนเดือนมิถุนากับ August นั่นแหละไปดูโอลิมปิกแล้วก็โรงโรงโรงแรมก็จองเรียบร้อยช่วงนั้นโรงแรมก็ไม่มีแล้วนะพี่น้องที่ปารีสอ่ะ ออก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 รอบนอกปารีสก็หมดแล้วนะคะพี่น้อง อ่าช่วงโอลิมปิกอ่ะหมดโรงแรมหมดแล้วค่ะ นั่นแหละ <laughs> ก็มาพี่บ่าวมาบอกพี่น้องว่า <laughs> ไปดูโอลิมปิกมาบอกตอนนี้แล้วยังไม่ถึงเวลายังอีกนานก็มาบอกแล้ว <laughs> กินกินไปคุยไปพี่บ่าว <laughs> ก็นกนาก็ดื่มไปกับพี่น้อง นั้นก็ Zullen we we say goodbye
Moet weer laten zien.
อืม
Moet weer laten zien.
Oh we
Hey. <laughs>
so we say goodbye.
Yes. Goodbye. สวัสดีครับ And uh, see you to tomorrow with uh, Mare, Mare and uh, twin sister.
Twin sister for แม่
Yeah.
<laughs> ก็บอกเจอพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะเจอพรุ่งนี้ไปบ้านแม่เขาแม่แม่ของพี่บ่าวมีคู่แฝดค่ะแล้วก็ไปไปหาคุณไปหาป้า เดี๋ยวก็นอกนาจะถ่ายให้ดูนะคะพี่น้องนั้นคลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับพี่น้องค่ะฝากช่วยดันช่องของข้าวนอกนาเนเธอร์แลนด์ด้วยนะพี่น้องกับพี่บ่าวนะคะขอบคุณมาก ฝากกดติดตามด้วยกับพี่น้องค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
Oh, สวัสดีครับ
<laughs>